สวัสดีดังๆสวัสดีดังๆเออ
สวัสดีครับสวัสดีทักทาย วันเสาร์นะครับผมบ่ายๆค่ำๆเนาะ นะครับวันนี้ก็
โอ้ย มันมุนแล้ว
แม่ควานนะครับแม่ควานก็ เอาหญ้ามาให้
เอาสวัสดีจ้ากันเร็วสวัสดีจ้าสวยๆกัน
นะครับผม น้องมุกดานะครับผมน้องมุกดา
เออ สวัสดีจ้า
นี่น้องมุกดานะครับผมหญ้าสวยๆครับหญ้า นะครับหญ้าก็พอดีกินนะครับ อ่อนๆนะครับอ่อนมากก็ไม่ดีนะครับ
เออ ได้กินอยู่ดอกแค่บัดนี้ดูไร
นะครับอ่อนมากก็ไม่ดี นะครับผมก็ เห็นหญ้างามก็คิดถึงช้างนะยายน้ำเมยยังไม่มานะครับยายน้ำเมยก็ ไปทัวร์แขกอยู่นะครับ ยายน้ำเมยไปทัวร์แขกอยู่นะครับผม นี่ก็น้องมุกดานะครับผมก็ หลายวันก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับเสร็จภารกิจแล้วนะครับผมหลังจาก
ฝากทางที่ว่างรับเงินเดือนด้วยจ้ะ
เดี๋ยวมาใหม่กูนั่ง
หลังจากรับ ภารกิจเก้าครั้งนะครับผมกับน้องมุกดานะครับผมก็ เป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเก้าครั้งนะครับผมก็รอลุ้นต่อไปนะครับผมหกเดือน นะครับว่าจะมีอาการอย่างไรนะครับผม นี่น้องมุกดานะครับ ส่วนแม่ควานก็นั่งป้อนอยู่นี่แหละครับผม
สวัสดีก่อนสิลูก
คิดถึงช้าง คำหนึ่งก็สวัสดีสองคำก็สวัสดีนะครับน้องมุกดา นะครับผม นะครับ ช้างที่ อี น้องมุกดาก็ไม่อยากให้หมาเข้าใกล้
ถามแม่เด้อ ไปถามแม่เด้อ
หมาก็หวงคน
ไปถามแม่อยู่คุณเด้อไป
อืม
เออแม่หูแล้วแม่หูแล้วแม่หายอยู่แม่หายอยู่
อืม
ให้น้องนั่งน้ำน้องอยากอยู่น้ำ
ครับน้องมุกดานะครับผม เอาขอหน่อยค่ะขอหน่อยค่ะ
ย่าอย่าไป
ขอ
โอ
เอ้
แม่หายอ้ยู่แม่หายอยู่
ยขอ คำไหนก็ขอคำไหนก็ขอ นะครับผม คำไหนก็ขอคำไหนก็ขอ น้องมุกดา นะครับ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กมานี่มาหาพ่อเร็ว เดี๋ยวช้าง
อิจฉา
มาก็หวงคน
มาก็อิจฉาตั้งก็อิจฉา
นี่นะครับกองหญ้า
โอ้แม่หูอยู่แม่หูอยู่แม่หูอยู่
อืม
แม่ให้อยู่
นี่แหละครับผมมุกดาของเรานะครับผมก็ ไปทับมาแล้วนะครับเพิ่งจะเสร็จภารกิจเมื่อวานนี้ครับผมได้เก้าครั้งครับผม รอลุ้นกันต่อไปนะครับหกเดือนว่าจะเป็นอย่างไร นะครับผมรับชมกันอยู่ที่ไหนกันบ้างเนาะนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับ
ไอ้ตีเอาแหม่อย่ามาวนไอ
นะครับ รักรักกอดกอดทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาส่งงาน เอ ไอ เอาเร็วเอาเร็ว
เขาก็หวงเนาะนี่
อืม อืม ส่งงานเอไอส่งงาน Facebook นะครับผม
นั่งค่ะแม่นั่งค่ะแม่
นะครับฝากด้วยนะครับนะครับ เย็นนี้ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับผม ใกล้จะสิบแปดหรือยังเนาะเนาะนะครับผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยวันนี้ นะครับไปเกี่ยวหญ้ากลับมาก็
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
มาป้อนน้องช้างให้ชมนะครับ นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ยายก็ยังไม่มา
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับอาแม่ควาน
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านท่านจ้าโอ้สวัสดีตาแม่คนลูก ขอหยังดูแท้
นะครับเป็นความโชคดีนะครับ ช้างพ่อควานนี่เข้าได้ทุก คนนะครับผู้หญิงนะครับลูกเต้าเหล่าล้านนะครับผมเข้าได้นะครับลูกสาวลูกสะใภ้เข้าได้หมด เข้าได้หมด ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
มา